เน้นเน้นเต็งเต็งให้หนึ่งคู่นะครับเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างนิวคาสเซิลและคู่นี้ก็จะคิกออฟเวลาตีสองพอดีนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและทางด้าน Head to Head ของ สอง คู่นี้นะครับนิวคาสเซิลชนะไป สี่ ครั้งเสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง เท่ากับว่า ห้า นัดล่าสุดเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ยังไม่สามารถชนะนิวคาสเซิลได้เลย นัดล่าสุดที่ได้เจอกันนะครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ได้บุกไปแพ้นิวคาสเซิลมานะครับสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกคู่นี้นะครับทางด้านนิวคาสเซิลเหนือกว่าชัดเจนในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นอันดับในตารางหรือศักยภาพของทีม หรือฟอร์มการเล่นในช่วงหลังก็เริ่มโอเคขึ้นแล้ว หลังชนะมารวด สาม นัดครั้งสุดท้ายทุกรายการ และซัดรวมทั้งสิ้นถึง ห้า ประตูครับ นอกจากนี้สถานการณ์ในลีกก็ยังคงต้องลุ้นติดท็อป โฟร์ชนิดที่แบบว่าพลาดไม่ได้ ซึ่งมองว่าการเผชิญหน้ากับเลสเตอร์ซิตี้หนึ่งในตัวเต็งที่จะตกชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่งานยากสำหรับนิวคาสเซิลเนื่องจากเจ้าบ้านเลสเตอร์เองยังคงเมาหมัดแล้วยังไม่ฟื้นหลังแพ้รวด เจ็ด เกมในลีกติดต่อกัน และแนวรับเนี่ยโดนทะลวงกดไปยับเยินร่วมๆสิบแปด ประตูครับแถมยังยิงใครไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวเลสเตอร์ซิตี้พบกับนิวคาสเซิลคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลหนึ่งลูกผมว่าต้องมี ผมว่าไปได้ครับสำหรับนิวคาสเซิลอยู่ให้ถูกที่ที่ที่ชัวร์ครับที่นี่ผมรับประกันคัดกรองมาอย่างดี ติดขัดตรงไหนแจ้งในกลุ่มหรือส่วนตัวได้เลย ติดเรื่องให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าถูกใจหรือแอบได้ใจฝากพี่ๆแอดบ้านเขียว แอท ที ซี หนึ่งหกแปด ไว้ในดวงใจด้วยนะครับ ผมว่าพวกพี่ๆทุกท่านมีแนวทางการตัดสินใจของตัวเองกันไว้อยู่แล้ว บทวิเคราะห์กับแนวทางเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งในการทำคลิปเท่านั้น ชอบก็ใส่ไม่ใช่ก็สวน ผมเชื่อว่าทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวอยู่แล้วจะกลัวอะไร ยังไงขอให้ผลในค่ำคืนนี้และการตัดสินใจออกมาแบบแฮปปี้มีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ